ดวงของคุณ N7 นะครับ คุณเคยดูดวงกับผมเมื่อตอนที่คุณอายุ 15 ตอนนี้คุณคงอายุประมาณสัก 23 24 แล้วนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายปี ก็ยังติดใจการดูดวงสมัครเล่นของผมอยู่นะครับ การดูดวงในครั้งนี้ผมก็เช็คดวงของคุณนะครับ ดวงคุณก็มีดาวที่ชัดๆอยู่2ดวงหลักๆ ตัวแรกนะครับ คุณมีดาวศุกร์มาพร้อมกับเนปจูนนะครับ ความหมายของมันก็คือว่า เป็นความรักที่ ผิดหวัง เป็นความรักที่ไม่แจ่มแจ้ง เป็นความรักที่ปกปิด ซ่อนเร้น หรืออาจจะหมายถึงอุปสรรคทางความรัก มีรักที่ก่อให้เกิดทุกข์ คือเมื่อคุณมีรักเมื่อไหร่เนี่ย ความ คลุมเครือ ความไม่ชัดเจน ความหลอกลวงมันจะเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์ของคุณนั้นมาพร้อมกับดาวเนปจูน หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคุณจะมีอุปสรรคทางความรัก เช่น คุณรักกับแฟนคุณเนี่ยนะครับ แต่ว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องแฟนไม่ชอบคุณก็ได้ มันก็หมายถึง ความหมายของคำว่าอุปสรรคทางความรักด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือเป็นความรักที่ไม่ดีนั่นเองนะครับ ในดวงของคุณ นี่คือดาวที่ทำองศา 360 องศานะครับ ดังนั้น ถ้าคาดหวังกับความรักว่าจะต้องสมบูรณ์ดีเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะผิดหวัง แต่ถ้าเกิดดูดวงแล้วรู้สึกทำใจก็ ไปเอาดีเรื่องอื่นแทนนะครับ เรื่องความรักนั้น อาจจะดี น้อยมากนะครับ หาความดีได้ยากมากเลยมีดาวดวงนี้นะครับ ดาวดวงนี้เหมาะกับคนที่เป็นเมียน้อยด้วยนะครับ ศุกร์เนปจูน เป็นความรักที่ต้องหลบๆซ่อนๆ แต่ว่าเป็นเมียน้อยในยุคนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าได้เงินเยอะกว่าเมียหลวง สามีก็มาหาบ่อยๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดี ในดวงของคุณนั้นมีดาวพลูโตนะครับ ดาวพลูโตนั้นหมายถึงการขยายเติบโต การเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็อาจจะทายได้ว่าคุณมีรูปร่างใหญ่ ตัวใหญ่นะครับ ชอบการเปลี่ยนแปลง เด็กๆอาจจะอ้วนโตขึ้นมาก็รักสวยรักงาม ดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากกว่าคนปกติทั่วไปนะครับ เป็นคนที่คำนึงถึงตัวเอง เอาใจใส่นะครับ รักตัวเอง ดูแลตัวเองดีนะครับ มีดาวศุกร์ทำองศาถึงคุณ 45 องศา ก็หมายถึงว่าคน เป็นคนมีเสน่ห์นะครับ มีสิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูงรักใคร่นะครับ มี โพไซดอนทำองศา 180 องศา หมายความว่าคุณนั้นเนี่ยเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะครับ ทางความคิดกับเพื่อนฝูงกับคนใกล้ชิดกับสังคมนะครับ สามารถพูดโน้มน้าวให้คนอื่นเชื่อถือได้ ให้คนอื่นยอมรับได้นะครับ เป็นคนมีจิตใจดีงาม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ประพฤติดีนะครับ เป็นคนมีจิตใจธรรมะ หรืออาจจะหมายถึงคุณอาจจะชอบลัทธิความเชื่อค่านิยมอะไรต่างๆที่แบบ เป็นคนเฉพาะกลุ่มเนี่ยที่ เป็นอะไรที่มันเร้นลับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เป็นหมอดู เป็นคนที่ เชี่ยวชาญทางด้าน จิตวิญญาณอะไรเงี้ยก็เหมาะกับคุณอยู่นะครับ เป็นคนที่คนอื่นเลื่อมใสศรัทธานั่นเองนะครับในดวงคุณ ในดวงคุณนั้นมีราหูถึงพฤหัสก็หมายถึงว่าการติดต่อทำให้เกิดโชคลาภนะครับ เมื่อมีสังคมมีเพื่อนมีฝูงเนี่ยก็จะมีความสุข ชอบสังคมนะครับ และมักจะได้รับสิ่งดีๆจากสังคมด้วยนะครับ การติดต่อปฏิสัมพันธ์ของคุณนั้นมักจะไปเกี่ยวข้องกับ บุคคลชั้นต่ำโสเภณี คนที่ผิดหวังด้านความรัก คนที่มีความรักแบบหลบๆซ่อนๆ แบบ ความรักแบบไม่เป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับ และยังรวมถึงคุณจะต้องไปติดต่อกับ ผู้หญิงที่กำลังมีรัก ผู้หญิงที่กำลังมีรักนี่หมายจะถึง ที่ไหนดีที่ผู้หญิงมีรักเขาชอบไปกันนะครับ คุณก็มักจะไปอยู่ในสังคมตรงนั้นกับเขา หรือไปเกี่ยวข้องกับ ความเป็นแม่ ความรัก อาจจะหมายถึงว่าคุณไปเกี่ยวข้องกับการทำคลอดคนก็ได้นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับแม่ หรือไปขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เด็ก หนังสือ สอนแม่เลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ สิ่งพวกนี้ที่ผมพูดเนี่ยนะครับ การติดต่อ การเกี่ยวข้องกับคนชั้นต่ำ การติดต่อกับคนที่ผิดหวังด้านความรัก ความเป็นแม่ เกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับการเกิดของเด็ก ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีโชค มีลาภ มีความสุขนะครับ ในดวงของคุณนั้นยังมีดาว เสาร์วันคนุส เสาร์วันคนุสนั่นหมายถึงการถูกกักขัง ถูกเฝ้า ถูกกำกับไม่ให้เคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งไอเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย จะมาพร้อมกับดาวศุกร์ ก็คือดาวแห่งความรักนั่นเอง ก็หมายความว่าเมื่อคุณมีรักคุณจะถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว หรือคุณอาจจะถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว ซึ่งเกิดจากคนรักของคุณหรือคนที่ชอบคุณ ทำให้คุณนั้นมีชีวิตไม่คล่องตัวนะครับ ถูกจำกัด เหมือนติดคุกนั่นเองนะครับ ดาวดวงนี้เนี่ย มา ในเดือนตุลาคม 2011 ก็คือ ช่วงปีนี้นั่นเองนะครับ และมันจะทำองศาและอยู่กับคุณเนี่ย ไปถึงเดือนตุลาคม 2012 ก็แปลว่าคุณจะต้องอยู่กับมันอีก1ปีนะครับ ในเรื่องการถูกจำกัดขอบเขต ชีวิตไม่เป็นอิสระ ดังนั้นถ้าเกิดช่วงนี้ชีวิตคุณกำลังเหมือนติดคุก เหมือนถูกกักขังอยู่ก็ขอให้ทำใจไว้นะครับ คุณจะต้องอยู่กับมันอีก1ปี ไม่ต้องไปกังวลใจกับมันมาก เพราะว่าดวงดาวมันถูกกำหนดมาตั้งแต่คุณเกิดแล้ว ดังนั้นคุณมีหน้าที่ทำใจก็พอนะครับ ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วก็ทำใจมันนะครับ และ จุดที่ไม่ดีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะพูดไปพร้อมๆกันเลยก็คือว่า ในดวงของคุณเนี่ยสะท้อนจันทร์เนี่ยมันถึงเสาร์ อังคารแล้วก็เมษเสาร์ มันครอบคลุมอยู่ในปีหน้าทั้งปีเลย เสาร์อังคารหมายถึงการเจ็บป่วยการตกงาน การถูกทำอันตรายนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ดีการป่วย บางคนก็หมายถึงการถูกปฏิวัติเลยนะครับ ดาวของคุณทักษิณเนี่ยก็มีเสาร์อังคารด้วยเหมือนกัน ช่วงที่ดาวมาเขาก็ถูกปฏิวัตินะครับ แต่ว่าไอ้เสาร์อังคารนั้นก็จะออกอิทธิพลตาม สิ่งแวดล้อมตาม ฐานะของแต่ละคนไปนะครับ ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะครับ ชีวิตของคุณ มีเมษเสาร์ด้วยก็หมายถึงการที่จะต้องพัดพรากต้องเดินทางไกล ต้องไปอยู่ในที่ที่ตัวเองไม่อยากไป มันมาในปี 2012 นะครับ แปลว่ามี 3 โครงสร้างเลยที่มันมายืนยันว่าปี 2012 เนี่ย ชีวิตของคุณจะไม่เป็นอิสระ ก็ทำใจไว้ก่อนนะครับ ต้องรอให้พ้นปี 2012 ไปก่อนก็คือ จะต้องอยู่กับมันอีก1ปีนะครับ อย่างไรก็ตามในช่วงชีวิตนี้ ที่จะต้องเจอมันเนี่ยก็ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังรอบคอบและทำใจนะครับ อย่าไป คาดหวังอะไรมากนักนะครับ เมื่อดาวมันบอกแล้วก็ทำใจก็เป็นสิ่งที่ดี ดาวของคุณก็มีดวงที่ดีอยู่1ดวง ก็คืออาทิตย์อพอลลอนกับ อาทิตย์วันคานุส หมายความว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เป็นที่ยอมรับนะครับ มีเพื่อนฝูงยอมรับหรือสังคมยอมรับคุณในความสามารถ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับ คุณทำงาน อยู่ในห้องห้องหนึ่งเนี่ย คนทั่วไปจะรู้จักคุณมากกว่าคนอื่นๆที่อยู่ในห้องเดียวกับคุณอย่างเงี้ย คุณอยู่ในสังคมก็จะเป็นที่รู้จักของคนนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับนะครับ และ การประสบความสำเร็จนั้นออกไปในทางสันติ ออกไปในทางที่ดี ออกไปในทางที่ ต้องใช้ความแข็งแรง คือมันเป็นอิทธิพลของดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนั้นหมายถึง กิจกรรมการงาน ความบุกบั่นฝ่าฟันนะครับ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องพวกนี้ และระบุปีเลยนะครับก็คือ อายุ 35 ปีนะครับ ในช่วง 6 เดือนแรกของปี 2020 นะครับ ดาวโครงสร้างนี้จะมา ชีวิตของคุณก็จะ ดีขึ้นอย่างมากนะครับ ในช่วงนั้น ประสบความสำเร็จนะครับ อายุ 35 สรุปก็คือประสบความสำเร็จนะครับ อาชีพของคุณนั้นเหมาะกับอาชีพอิสระนะครับ ไม่เป็นลูกน้องใคร คุณต้องทำอาชีพประเภทพวกนี้นะครับ ถึงจะดี นี่คือ ดวงคุณนะครับที่ผม เก็บมาฝากนะครับ ก็มีเวลาน้อยนิดนะครับ ก็ เมื่อรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในปีหน้าแล้วก็ทำใจแล้วก็ยอมรับมันนะครับ ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ